สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับเพื่อนๆนักสะสมครับวันนี้คลิปนี้นะฮะ Siam Channel จะมาประกาศนะครับรับซื้อเหรียญนะครับซึ่งเป็นเหรียญหนึ่งบาทและก็เหรียญห้าบาทนะครับก่อนอื่นดูแค่พศก่อนนะครับแล้วก็จะขายได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็รบกวนเพื่อนๆนะฮะสมาชิกทุกท่านนะครับโปรดชมคลิปไปแบบช้าๆฟังคำบรรยายจาก Siam Channel ด้วยละกันนะครับอย่าเพิ่งไปดูโฟสด้านล่างนะครับเพราะว่านะครับบางครั้งก็มีพวกที่นะครับอ่าเรียกว่านะครับไม่ประสงค์ดีต่อช่อง Siam Channel นะครับแล้วก็มาโพสทำให้เพื่อนๆนั้นเกิดความสับสนและไม่เชื่อมั่นในช่องของเรานะครับมีอยู่ไม่กี่ตัวหรอกครับที่มาโพสนะครับ Siam Channel และทีมงานก็ดูอยู่นะครับยังให้โอกาสอยู่นะครับเดี๋ยวยังไงนะครับถ้าไม่ไหวจริงๆเดี๋ยวจะบล็อกทิ้งนะครับว่าพวกนี้ไร้ค่าและไร้ราคาครับมาดูกันครับในส่วนของเหรียญที่เราจะประกาศรับซื้อนะครับเพื่อนๆครับว่าเป็นแบบไหนอย่างไรถ้าเกิดว่าเพื่อนๆหาเจอส่งมาขายให้กับ Siam Channel ได้เลยครับมาดูข้อมูลดีๆกันได้เลยครับ เรามาดูนะครับมาชมเหรียญแรกกันนะครับเพื่อนๆนักสะสมครับเหรียญนี้ผมจะประกาศรับซื้อในราคาห้าร้อยบาทนะครับท่านสังเกตง่ายๆนะครับคือด้านหน้านั้นจะมีพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้ามีข้อความฝั่งซ้ายว่าประเทศไทยฝั่งขวานั้นเขียนคำว่ารัชกาลที่เก้านะครับเหรียญนี้จะซื้อในราคานะครับห้าร้อยบาทนะครับหากเป็นสภาพสวยๆแบบนี้นะครับถ้าเป็นสภาพเก่านั้นเรายังไม่รับซื้อนะครับเนื่องจากว่าดูไม่ออกนะครับเหรียญนี้ด้านหน้าเนี่ยนะครับจะมีนะครับเรียกว่านะครับเป็น ขอบสองชั้นแบบนี้เป็นบล็อกเคลื่อนนะครับเนี่ยฮะจะดูสวยงามนะครับพระบรมรูปของพระองค์ท่านนั้นจะเป็นแบบนี้เลยนะครับเหรียญรุ่นนี้มีขอบเฟืองนะครับเพื่อนๆที่ให้ดูขอบเฟืองเพราะอะไรครับเพราะว่านะครับให้เพื่อนรู้ว่าเหรียญนี้ก็คือนะครับเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาจากกองกระสาบนะครับไม่มีการตัดต่อหรือนะครับมีการนะฮะนำมาแปะนั่นเองนะครับมาดูกันง่ายๆครับเหรียญนี้ดูกันที่พศเลยนะครับก็รับซื้อกับเพื่อนๆในราคาห้าร้อยบาทเลยนะครับดูง่ายๆครับเพื่อนๆครับใครที่มีเหรียญแบบนี้นะครับสังเกตดูตามผมนะครับด้านหลังเนี่ยนะครับจะเป็นรูปเรือพระที่นั่งสุวรรณหงษ์นะครับจะมีข้อความว่าหนึ่งบาทนะครับเป็นพศอะไรนะครับคือพศนะครับคือพห้าสองศูนย์นะครับ นะครับดูแค่พศครับเหรียญนี้ก็ซื้อเลยห้าร้อยบาทนะครับเนี่ยฮะจุดแรกที่ท่านต้องดูนะครับคือนะครับมีพนะครับจุดนะฮะห้าสองศูนย์ถ้าเป็นแบบนี้สภาพใหม่ๆนะครับยินดีรับซื้อกับเพื่อนๆนะครับในราคาเหรียญละห้าร้อยบาทนะครับเพื่อนๆครับสังเกตดูหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญที่ปั๊มไม่ติดเนี่ยนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะจะมีเรียกว่าผิวของเหรียญเนี่ยนะฮะจะไม่เรียบอะไรมากมายนะครับแต่ถ้าเป็นเรียบๆแบบว่าลื่นๆนั้นเป็นเหรียญที่ทำมา Siam Channel ดูออกนะครับตรงนี้เนี่ยเกิดขึ้นจากอัตราแม่พิมพ์นะครับอาจจะเป็นตราแม่พิมพ์นั้นแตกนะครับแล้วทำให้บริเวณนี้ปั๊มไม่ติดนะครับเหรียญนี้ดูที่พศก็ขายได้เลยนะครับเนี่ยฮะถ้าเป็นแบบนี้สภาพสวยๆก็นะครับอยู่ที่เหรียญละห้าร้อยบาทนะครับมาต่อที่เหรียญละ หนึ่งพัน บาทที่เราจะซื้อกับเพื่อนๆนะครับเป็นเหรียญที่สองนะครับใครที่มีเหรียญนะครับห้าบาทนะครับที่เป็นพระเศียรใหญ่แบบนี้นะครับก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะดูว่าจุดไหนมีราคานั้นนะครับก็อย่างที่บอกนะครับต้นคลิปนะฮะแล้วก็ในโปสเตอร์บอกนะครับคือดูจุดแรกที่พศก่อนนะครับ
โปรดกดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อไม่ให้ท่านพลาดในคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเราครับ
ก็คือนะครับเพื่อนๆครับดูพศที่เราจะประกาศรับซื้อนะครับคือพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับแล้วอยู่ตรงกลางนี่นะครับจะมีวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามด้านล่างก็บอกราคาคือห้าบาทมีคำว่าประเทศไทยเหรียญนี้เช่นกันครับจะมีลักษณะที่แตกต่างคือนะครับจะเป็นขอบสองชั้นแบบนี้นะครับนะครับอันดับแรกคือดูพศนะครับจำให้ดีนะครับเป็นแบบบางเท่านั้นนะครับแบบบางดูแบบไหนนะครับเนี่ยฮะจะมีขนาดที่บางกว่าถ้าเป็นเหรียญรุ่นใหม่อ่ารุ่นเก่านั้นนะครับที่เป็นพระเศียรเล็กนั้นจะเป็นขนาดหนาแต่เหรียญนี้จะเป็นขนาดบางนะครับเหรียญนี้เราจะซื้อในราคา หนึ่งพัน บาทนะครับจุดที่เพื่อนๆควรสังเกตก็คือนะครับด้านหลังนี้แหละนะครับคือนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วขอบเนี่ยนะครับจะเป็นขอบที่เรียกว่าขอบเกินขึ้นมานะครับเป็นดุ้งๆแบบนี้และจุดที่สำคัญของเหรียญนี้นะครับที่ทำให้เรารับซื้อกับเพื่อนๆสภาพใหม่ๆสวยๆนั้น หนึ่งพัน บาทเพียงแค่นะครับเพื่อนๆจำจุดที่หนึ่งก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แบบบางแล้วก็หมุนเหรียญแค่นี้ฮะ นะครับแล้วก็หมุนเหรียญของเพื่อนๆครับถ้าเป็นขวางแบบนี้นะครับรับซื้อ หนึ่งพัน บาทสภาพสวยๆนะครับนี่ครับเพื่อนๆครับสังเกตง่ายๆเลยนะครับสองจุดง่ายๆครับคือหนึ่งปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แบบบางและเป็นขวางแบบนี้ปกติแล้วเหรียญรุ่นนี้นะครับถ้าหมุนแบบนี้ถ้าจับ พระเศียรของพระองค์ท่านเนี่ยนะฮะพระบรมรูปของพระองค์ท่านตรงขึ้นแล้วหมุนแบบนี้วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามเนี่ยจะกลับลงมาแต่เหรียญนี้จะเป็นขวางแบบนี้แบบนี้ หนึ่งพัน นะครับถ้าตรงขึ้นเลยนะครับได้มากกว่า หนึ่งพัน นะครับเราจะประเมินราคาให้แต่ถ้าเป็นขวางแบบนี้ยินดีรับซื้อกับเพื่อนๆในราคา หนึ่งพัน บาทครับไปต่อที่เหรียญที่สามนะครับเหรียญที่สามเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้นะครับจุดแรกก็เช่นเดิมครับเพื่อนๆครับจุดแรกก็คือให้เพื่อนๆดูที่พศก่อนนะครับจุดที่หนึ่งเลยนะครับควรสังเกตก็คือพศ เป็นเหรียญที่นะครับด้านหลังเป็นวัดพระแก้วนะครับแบบนี้นะครับและมีคำว่าประเทศไทยพศที่เราจะรับซื้อคือ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ครับ นะครับแล้วมีคำว่าหนึ่งบาทตรงนี้เนี่ยนะครับที่เป็นนกวายุพักนี่นะครับตรงนี้จะมีโค้ดนะครับเพื่อนๆเรียกว่าโค้ดสองห้าถ้าเกิดเพื่อนๆส่องเข้าไปนะครับสังเกตดูให้ดีนะครับ สังเกตดูให้ดีนะฮะ นี่ครับ จะเป็นเลขสองห้าเห็นไหมครับอยู่ในนกวายุพักเนี่ยนะครับ เหรียญนี้นะครับถ้าเป็นโค้ดสองห้าในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ แล้วเพื่อนๆสังเกตดูอีกจุดหนึ่งนะครับที่ควรสังเกตในเหรียญรุ่นนี้เพราะว่าเหรียญรุ่นนี้เนี่ยมีหลายโค้ดนะครับเพื่อนๆมีด้วยกันทั้งหมดนั้นทั้งหมดเนี่ยนะฮะอยู่ที่สี่โค้ด ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับส่องเข้าไปตรงนี้นะครับจะมีทั้งสองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปดนะครับขบวนการผลิตรวมๆกันทุกโค้ดนั้นนะครับอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสองล้านสี่แสนแปดหมื่นสามพันห้าร้อย เหรียญนะครับตามข้อมูลแต่โค้ดสองห้าจะผลิตอยู่ที่ สี่ล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น เหรียญแต่ว่าโค้ดสองห้าที่เราจะรับซื้อของเพื่อนๆนั้นนะครับให้เพื่อนๆสังเกตดูด้านหน้าก่อนนะครับดูพศเสร็จปุ๊บนะครับแล้วก็มาดูด้านหน้านะครับนี่ครับ ให้เพื่อนๆสังเกตดูด้านหน้าแบบนี้นะครับผมรับแบบไม่อั้นนะครับถ้าเป็นสภาพใหม่ๆสวยๆคมๆนั้น สามพัน บาทนะครับถ้าเป็นสภาพเก่าหรือว่าผ่านงานใช้ราคาก็ลดหย่อนลงนะฮะตามนะครับสภาพของเหรียญนะครับคือให้เพื่อนๆสังเกตดูพระบรมรูปของพระองค์ท่านนี่นะฮะดูที่นะครับปลายจมูกนะฮะขออนุญาตนะครับใช้ศัพท์ภาษาเหรียญดูที่ปลายจมูกนี่นะครับจะเป็นคมๆแบบนี้นะครับแล้วก็ตรงคางของเหรียญเนี่ยนะครับจะเป็นแหลมๆเป็นยาวๆออกมาแบบนี้นะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะครับที่เป็นพระเนตรหรือว่าดวงตานี้นะครับจะไม่มีข้างหนึ่งนะครับเห็นไหมครับจะเป็นแว่นแบบเป็นคมๆแบบนี้นะครับแล้วจุดที่เพื่อนๆสังเกตอีกจุดหนึ่งก็คือนะครับตรงที่เป็นดอเด็กนี่นะครับจะหัวสั้นแล้วก็เป็นโค้งๆยาวๆขึ้นมาซึ่งจะแตกต่างจากเหรียญที่หาพบเจอได้ง่ายนะครับสังเกตดูนะครับตัวหนังสือจะเป็นคมๆนะครับเห็นไหมครับเนี่ยฮะด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับถ้าใครมีแบบนี้นะครับถ้าเป็นสภาพสวยๆใหม่ๆก็จะประเมินราคาให้กับเพื่อนๆนั้นสูงถึงนะครับ สามพัน บาทนะครับในส่วนของเหรียญนี้นะครับ
โปรดกดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อไม่ให้ท่านพลาดในคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเราครับ
นี่คือสามเหรียญนะครับที่เราประกาศรับซื้อกับเพื่อนๆนะครับเหรียญแรกนั้นมีขบวนการผลิตอยู่ที่ ห้าร้อยหกล้านสี่แสนหกหมื่น เหรียญนะครับแต่นะฮะให้เพื่อนๆดูที่พศแบบของผมนะครับคือพอจุดห้าสองศูนย์สภาพใหม่ๆห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็เหรียญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับซึ่งเป็นแบบบางเท่านั้นนะครับที่เรารับซื้อเหรียญรุ่นนี้ผลิตอยู่ที่ หกล้านสองแสนสองหมื่นห้าพัน เหรียญครับแต่ขอเป็นลักษณะที่เราพูดคุยกันนะครับแล้วก็เหรียญสุดท้ายนะครับผลิตอยู่ที่สี่ล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเหรียญนะครับในส่วนของโค้ดสองห้านะครับแต่ถ้ารวมๆกันทุกโค้ดก็ประมาณสองร้อยกว่าล้านนะครับแล้วก็เป็นพระเศียรเล็กนะครับด้านหน้าที่เราพูดคุยกันสักครู่นี้เพื่อนๆพบเจอสามเหรียญที่เราพูดคุยกันแล้วนะครับสามารถส่งมาได้ที่ ไอ ดี นี้ครับนี่เป็น คิว อาร์ Code แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ของ Siam Channel นะครับมีด้วยกันทั้งหมดนั้นสาม ไลน์ ไอ ดี แล้วก็ คิว อาร์ Code นะครับยิงทั้ง คิว อาร์ Code แล้วก็ ไอ ดี มาได้นะครับใครต้องการตอบสดหรือพูดคุยกับ Siam Channel ก็ไปที่สยาม สี่สี่หกหก แล้วกันนะครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดแชร์คลิปเพื่อมอบเป็นกำลังใจให้กับทีมงานและเพื่อไม่ให้เพื่อนๆนั้นพลาดในคลิปใหม่ๆจากทางช่องครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับขอให้เพื่อนๆนั้นจงโชคดีปลอดภัยจากโรคภัยโควิดและร่ำรวยขอขอบคุณและสวัสดีครับ